ในที่สุดเราก็ตามหาสายรุ้งเจอแล้วค่ะ เหมือนสายรุ้งหรือว่าริบบิ้นเลยค่ะ ท่านผู้ชมดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ ต้นโกสนเพชรสายรุ้งต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมมากนะคะ เป็นต้นไม้มงคลเลี้ยงง่ายทนแดด ไม่มีอันตรายกับคนและสัตว์ แต่ว่ามีประโยชน์มากมายเลยค่ะ คนไทยสมัยโบราณจะนิยมปลูกต้นโกสนไว้ตรงหน้าบ้าน ทางทิศตะวันออกค่ะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้มีบุญบารมี และก็ช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ด้วยใบของโกสนที่มีลวดลายสีสันสวยงามแปลกตานะคะ จึงนำมาทำเป็นมาลัยสวมศีรษะ หรือนำมาประดับตกแต่งในงานพิธีต่างๆค่ะ เป็นต้นไม้ตัวแรกๆเลยนะคะ ที่นิยมปลูกเลี้ยง มีดอกสีชมพูอ่อนๆ คล้ายกับต่างหูน่ารักเต็มกิ่งค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง เหมาะที่จะนำมาปลูกตกแต่ง รอบอาคารบ้านเรือน สถานที่หรือว่าสวนหย่อมนะคะ ความโดดเด่นอันพิเศษของต้นโกสนนะคะ คือเราสามารถชื่นชมความงามของต้นใบ แล้วก็รูปทรงต่างๆได้ทั้งปีเลยค่ะ ดูแลก็ง่าย ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ ลักษณะของโกสนเพชรสายรุ้งนะคะ เขาเป็นต้นไม้พุ่มขนาดกลาง สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ลำต้นตั้งตรงผิวเรียบสีน้ำตาลปนเทา กิ่งก้านเป็นพุ่มค่อนข้างแน่นค่ะ ใบเดี่ยวยาวเรียงเวียนสลับค่อนข้างถี่ รูปแถบค่ะ มีก้านใบ ปลายใบแหลมโคนมน ใบยาวมีลวดลายสีสันสวยงามค่ะ คล้ายกับสายรุ้งหรือว่าริบบิ้นหลากสีนะคะ ขอบเป็นคลื่น ใบบิดเป็นเกลียว ใบมีทั้งสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน สีส้ม สีชมพู สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีม่วงค่ะ เส้นกลางใบหลากสี สีสันสวยงามแม้กระทั่งหลังใบเลยนะคะ มีแผ่นใบหนาเป็นมัน ลายใบมีทั้งแบบด่างสีแล้วก็แถบสีค่ะ ดอกออกเป็นช่อแบบช่อกระจะค่ะ ออกดอกตามซอกใบแล้วก็ปลายกิ่ง ดอกสีชมพูขาวช่อดอกเพศผู้โค้งลง ก้านช่อค่อนข้างยาว มีจำนวนประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ดอกค่ะ กลีบเลี้ยงขนาดเล็กมีประมาณ สามถึงหก กลีบ กลีบดอก ห้าถึงหก กลีบ ดอกมีขนาดเล็กน่ารัก แต่ออกเรียงกันเต็มกิ่ง ช่อดอกเพศเมียตั้งตรง มีผลค่อนข้างกลมขนาดประมาณหนึ่งเซน มี สองถึงสาม พู เมื่อแก่ผลก็แตกได้นะคะ เมล็ดสีน้ำตาล สองถึงสาม เมล็ด แต่ละพูมีหนึ่งเมล็ดค่ะ การปลูกต้นโกสนนะคะ หนึ่ง ควรจะปลูกด้วยดินร่วน ดินโปร่งที่มีการระบายน้ำที่ดีนะคะ ดินปลูกควรจะเน้นพวกใบไม้ผุ เช่น ใบก้ามปู ใบทองหลาง เพื่อเป็นธาตุอาหารให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์และโปร่ง ทำให้รากชอนไชได้ดีค่ะ สอง โกสนต้องการน้ำพอสมควร แต่ต้องไม่แฉะหรือว่าน้ำขังหรือว่าดินแห้ง ควรจะให้น้ำแต่พอดี เช่น รดน้ำวันเว้นวันในช่วงเย็นจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงเย็นช่วงกลางคืนจะช่วยให้โกสนสดชื่น เกิดมีสีใบเพิ่มขึ้น เนื่องจากโกสนชอบความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงค่ะ สาม โกสนต้องการแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน หรือว่าแสงแดดครึ่งวันก็อยู่ได้ แต่จะเจริญเติบโตได้ดีในที่แจ้ง มีสภาพภูมิอากาศสภาพแวดล้อมลมจะต้องพัดผ่านอากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ มีเคล็ดลับการบำรุงดูแลโกสนให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงสวยงาม แบบส่งเข้าประกวดได้มาบอกนะคะ คือหนึ่ง การให้ปุ๋ยจะต้องให้แบบพอดีนะคะ ถ้าเกิดมากไปจะทำให้ใบก้านยาวเสียทรงเสียราคาค่ะ ข้อที่สอง แสงมีความสำคัญต่อสีสันของใบและการเจริญเติบโต ข้อที่สาม การเน้นอาหารเสริมฉีดพ่นทางใบ หรือว่าราดลงดิน เช่น การใส่กระดูกวัว กระดูกควายป่นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆต่อหนึ่งกระถาง เพราะว่าธาตุแคลเซียมนี้จะทำให้เกิดสีสันที่ใบเพิ่มขึ้นค่ะ และใบจะมีความวาวมันสวยงาม ทำให้ลำต้นแข็งแรงด้วยนะคะ การขยายพันธุ์ก็คือการเพาะเมล็ดปักชำแล้วก็ตอนกิ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ